เสร็จเรียบร้อยนะครับผม งาน King Kong Max หนึ่งแปดห้า นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม นี่นะครับการตั้งค่าสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องคนรัก อาร์ ซี นะครับ ผมพล N สาม F นะครับ วันนี้นะครับเป็นอากาศยามเช้าเลยนะครับผม ไปส่งลูกเสร็จนะครับ ก็พอดีผมมาเล่นแล้วก็เอาลำลูกค้ามาทดสอบให้ด้วยนะครับ นี่นะครับผม King Kong Max หนึ่งแปดห้า นะครับผม เล่นกับวิทยุ ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ โอเคครับ ตัวนี้ติดตั้ง Receive Mini นะครับ อ่า รุ่นสองหนวดนะครับผม เดี๋ยวไปลองบินกันดูนะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับผม อาการบินฟลิปทุกแกนนะครับ ตามคลิปนะครับผม โอเคครับ ตัวนี้ก็คือเหมาะกับการเริ่มซิ่งนะครับ เพราะว่ามีกาดกันใบนะครับ พอเวลาบินคล่องแล้วนะครับ เดินทางคล่องแล้วไม่หลงอาการนะครับ แล้วก็ชินกับ Stick นะครับ ช่วง stick ทุกอย่างที่เซตค่าไว้ เพราะว่า stick มันถูกตั้งค่าแล้วก็ channel ต่างๆ มันถูกตั้งค่าได้หมดนะครับผม อันนี้ผมตั้งค่าแบบบินนุ่มๆนะครับ เน้นนุ่มๆ แล้วก็ตั้ง Expo ไว้ให้นะครับ เพื่อให้เจ้าของบินง่ายที่สุดนะครับ แล้วพอเริ่มคุ้นชินแล้วค่อยปรับแต่งให้มันซิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ อย่างลำของผมนะครับ พอเราเริ่มชินเราก็ถอดการ์ดกันใบออกไปนะครับ เขาจะซิ่งได้อีกเยอะเลยนะครับผม เพราะว่ามันไม่มีการต้านลมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่คล่องอย่าเพิ่งถอดนะครับ มันซิ่งก็จริงแต่มันตกมาทีมันเสียหายเยอะครับ อาอาจจะต้องเปลี่ยนใบพงใบพัดอะไรเงี้ยครับ ใบพัดมันก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอก แต่คือเราต้องมานั่งเปลี่ยน แล้วก็ต้องมานั่งเซตใหม่เช็คใหม่อะไรนะครับ มันจะเสียเวลานะครับผม เอาให้คล่องก่อนดีกว่านะครับ แล้วค่อยถอดการ์ดกันใบออกนะครับ คราวนี้ก็จะเร็วขึ้นอีกเยอะครับผม เรียบร้อยครับผม มาบินกันครับ คนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้องคนรัก อาร์ ซี ทุกท่านเท่านี้ครับ ครับผมก็ฝากงานคลิปต่างๆของ N สาม F ด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปไหน อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ N สาม F สวัสดีครับ